สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พศพาพี่พาน้องมาตามคนนอนนาครับงวดที่ผ่านมา46นะครับ ตรงๆเหมือนกันครับ02ก็ตรงๆครับพี่น้องครับมื้อนี้ เพิ่นฝันดีแล้วครับพี่น้องครับเพิ่น มาจากสกลเพิ่นนี่ครับ ธรรมดา งวดที่ผ่านมาหันได้แต่เสียงนะครับงวดนี้เห็นตัวเป็นๆเลยครับพี่น้อง FC ครับตามพศมาครับมาฟังนำกันว่าคนนอนนาเพิ่นฝันว่าจังไหนเพิ่นได้แนวทางตัวใดแต่ว่า ได้ข่าวแบบว่าเพิ่นฝันดีแล้วครับ ฝันดีครับงวดนี้อาจสิสามตัวแตกว่าซั่นครับพี่น้องครับ นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้อง FC เด้นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้แม่นมากๆเนาะ
จ้า
แม่นอีหลีว่าฝันว่ามันสิบ่เป็นตัวเลขพุ่นนี่
โอ้แต่ว่าเพิ่นฝันเน้นอยู่ดิงวดบางหัน
จ้า
เพิ่นบอกบ่หมดเพิ่นบอก
บ่บ่เหมือนแม่นบ่
สิถือเรื่องบนข้างล่าง
บ่ว่าเหมือนติ
จ้า
ลงคลิปลงแล้วแล้วค่อยว่า บ่หมด
วันนี้เอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเด้อวันนี้สิได้ถือ
งานนี้เว้าให้หมดเด้อ
งวดที่ผ่านมาแม่นอีหลีพี่น้องศูนย์พันงวด207เนี่ยก็เข้าเนาะ
เอา
บัดนี้วันที่ผ่านมาเราให้4 456บ่
เพิ่นให้456
นั่นก็แม่น นะครับ ก็เลยมาตามติดตามต่อ งวดวันที่1พฤศจิกา ฝันเราไปคนนอนหน้านอนหน้าเขานอนบ้านคู่มือนี่
นอนนาจ้ะ
นอนนาคือเก่าเนาะ
ได้มาจาก
ครับ
ได้มาจากหน้าสาม
งวดแล้วครับ
มาได้เมื่อคืนนี่หมาดๆจนเหลือเริงไป
ป้าโต ฝันออกปากเลยบ่
ฝันจนว่าได้ห้องเอิ้นผมเมาเลขยันลืม
บู๊ ฝันเด็ดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
เครื่องย่านอยู่ห้องกันบ่ว่ากันนอนแล้วว่ากันนั่งเบิ่งหนังบัดนี้
โอ้เราให้เป็นนิยายเลยเด้อ เราให้เป็นนิยายเลย ประมาณจัก30นาทีพุ่นละ
ความฝันแรกพุ่นนะ
จ้า
พี่น้องเพิ่นอยากฟัง
ฝันจังได๋คือฝันคักแต่บ่
ลองเรา
ต้องหวดก่อนที่ว่า
จะเอาฝันต่องวดพุ่นละมา
ได้มาจากหน้าได้มาจากอุ้มหน้า
เอาเชิญเราเด้อคนนอนนาเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟัง
การ มื้อนั้นหนูก็ฝันว่าเจ้าของนี่ลุกไปกรีดยาง ประมาณตี 3นี่ล่ะจ้าในความฝัน
ครับ
หนูก็กรีดไป บัดนี้หนูก็เลยสาดไฟไปเถียงนาจ้ะ สาดไฟไปใส่เถียงนาบัดนี้ มีผู้ชายประมาณอายุ50-60 ปีแล้วจ้ะ เพิ่นทำพิธีอยู่ใต้เถียงนาแหมจ้ะ ทำพิธีอยู่บัดนี้ หนูก็เลยกล้าๆกลัวๆนี่ล่ะจักสิย่างไปหรือว่าบ่ย่างไป แต่ก็อยากรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่นั่น
ครับ
บัดนี้อั่น หนูก็เลยย่างไปหาเพิ่น หนูก็เลยว่าอั่น ตาเฮ็ดหยังหนูว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นกำลังทำพิธีจุดธูป จุดธูปเสี่ยงทายน่ะจ้ะ
จุดธูปเสี่ยงทาย
ครับ
จ้ะ เพิ่นก็อั่นจุดแล้วหนูก็เลยถามว่าอั่นตาน่ะได้ตัวใด เพิ่นก็เลยว่าได้อั่น342จ้ะ
342
จ้ะ342
ตาผู้เก่านั่นบ่ ผู้เคยมา
บ่จ้ะ อั่น คนที่ว่าอั่นคือจั่งเพิ่นเป็นภูมิแหมจ้ะที่ว่าหม้องหนูไปกรีดยางน่ะ
อืม
อ๋อครับ
จ้านั่นล่ะ
ภูมิอยู่นา
มันก็อั่น อยู่อั่นข้างห้วยจ้ามันเป็นห้วยห้วยเก่าเก่า
ครับ
แล้วก็มีเถียงนา เถียงนาเก่าเก่าอยู่นั่นล่ะจ้ะเถียงนาร้างบ่มีผู้ใดอยู่ดอก เขาเจ้ามากรีดยางจั่งซี้ก็กรีดได้คราวเดียวเขาเจ้าก็หนีเขาเจ้าก็ไปจั่งซี้จ้ะ
ครับ
อืม
เป็นเถียงนาเก่าเถียงนาร้าง
มองหันวันเข้าไป
จ้าหม้องที่หนูไปกรีดยางน่ะ
แต่ที่ฝันเกี่ยวเพิ่นนะที่
จ้าที่ฝันเกี่ยวเพิ่น
ว่าผู้เฒ่าที่เฮาฝันเห็นบ่เคยเห็นเพิ่นบ่ครับ
บ่จ้าบ่รู้จักเพิ่นเลย ประมาณอายุ50-60ปีนี่ล่ะจ้า
อายุเพิ่นนะ
จ้า บ่เฒ่าปานใดดอกประมาณส่ำนี้ล่ะจ้าอายุเพิ่น
โอ้ก็คักอยู่ที่ฝันว่าเพิ่นไป
จ้า
จุดธูปนี่นะ
เพิ่นไปจุดธูปเสี่ยงทายจ้ะ อยู่ใต้เถียงนา
แต่ว่าเฮาบ่เห็นตอนเพิ่นจุดมันบ่ในฝัน
บ่จ้ะเพิ่นจุดแล้วแล้ว
เพิ่นจุดแล้วแล้ว
จ้าหนูก็เลยย่างไป ย่างไปหาเพิ่นนั่นล่ะเทิงย้านเทิงอยากรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
ครับ
นั่นล่ะจ้าก็ย่างไปก็เห็นเพิ่นจุด ธูปคือกันจุดธูปเสี่ยงทายหนูก็เลยถามเพิ่น ว่าได้ตัวใดเพิ่นก็ว่าได้342อะจ้ะ
342ตัวเดียวโคโล
จ้า เพิ่นก็บอกว่าอั่น เบิ่งน่ะอย่าเบิ่งซื่อซื่อเด้อเอาไปซื้อนำเพิ่นว่าเพิ่นบอกหนูน่ะ
โอ้บอกคักคือกันตัวนี้
จ้า
บอกคือกันกับผู้เฒ่าตอนที่มาบอกอยู่นี่เด้เนาะ
ฝันเกี่ยว ฝันเกี่ยวชุด
จ้า
ย่าน
342
ย่านมันผู้เดียวกันอยู่นี่กันว่าจังซั่น เบิ่งอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่าอย่าเบิ่งซื่อซื่อเอาไปซื้อนำ
เอาไปซื้อนำโลด
เพิ่นบอกหนูน่ะ จ้า อันนี้คือคืนแรกที่หนูฝัน
นั่นคือคืนแรกแม่นบ่ครับ
จ้าก่อนที่หนูสิมานี่
ครับ เอาบัดนี้มีฝันอิหยังต่ออีกบ่ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะจ้า
เอาเล่าต่อเลยครับ
เมื่อคืนแม่นบ่หนูนอนอยู่มันเป็นคือจั่งฝันแต่ก็ในความฝันคือจั่งเราบ่ได้ฝันแต่ว่าเราฝันนั่นจ้ะ
อืม
หนูก็ฝันว่าอั่นหนูก็นั่งเล่นอยู่นี่ล่ะบัดนี้ พญานาคสีดำจ้ะ ตัวบักใหญ่หนึ่งเพิ่นเลื้อยเข้ามาในเรือนแอดการ์ แล้วก็ขดตัวแล้วเพิ่นก็กลายเป็นปู่ปลาขาวแหมจ้ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าอั่น76นะจ้ะ แต่ว่าตอนเพิ่นเลื้อยออกเข้ามาน่ะแอดการ์เพิ่นก็ย่างเข้ามาแล้วก็ ถือพระพุทธรูปนาคปกเข้ามานำจ้ะ ย่างมานำก้นเพิ่นน่ะ
ครับ
นั่นล่ะจ้ะแล้วเพิ่นก็บอกว่า76แล้วเพิ่นก็เลื้อยออกไป
บอกเลขอย่างเดียวเลยบ่ที่เพิ่นเข้ามา
จ้ะ เพิ่นอั่นเลื้อยเข้ามาแล้วเพิ่นมาขดแล้วเพิ่นก็กลายเป็นปู่ปะขาว แล้วเพิ่นก็บอกว่า76ล่ะจ้ะเพิ่นก็เลื้อยออกไป
อืม
บอก76ตัวเดียว
จ้ะ76ตัวเดียว นำก้นเพิ่นมาก็แอดการ์ล่ะจ้ะเพิ่นอุ้มพระพุทธรูปนาคปกเข้ามา
จาก
นี่แหละ
เลื่อยเข้ามาเป็นตัว
จ้ะ
พญานาค
จ้ะ
ปาด
เลื้อยเข้ามาแล้วก็มาขดตัวแล้วเพิ่นก็กลายเป็นปู่ปะขาวแหมจ้ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่า76แล้วเพิ่นก็
จะไปเลยแม่นบ่
เลื้อยออกไปจ้ะ แล้วแอดการ์ก็ถือนั่นล่ะอุ้มพระพุทธรูปเข้ามา
แต่ บ้านเลขที่มันจะมาอีก 46มันสิมาอีกอยู่
อืม
นี่แหละนั่งคุยกันว่า46มันสิมาอีกบ่
มันก็เป็นไปได้
ว่าเพิ่นฝันเห็นเรือนหลังนี้ยามใดมันออก46เนี่ยครับ ถ้าออก 46มานี่ย้านบ่มีผู้ใดถูกอีกอยู่ผม
โอ้ย อย่าออกถอ46ออกตัว76นี่ละ
ก็
แม่น
ก็เลยคิดว่าเอาตัวเพิ่นบอกนี่ล่ะ 76 นี่ล่ะ
เอาตัวเพิ่นบอกนี่ล่ะ
ครับ
ซั่นบ่
บ่ปีนหัว
คันลงก็ลงแต้มหนึ่งไปจั่งซี้
76 75
76 75 ไป
ส่วนมากฝันแล้วเคยมันมีลดแต้มเพิ่มแต้มบ่ที่ว่าฝัน
ส่วนมากบ่ลดจ้ะ
บ่ลด
จ้ะ
ส่วนมากบ่ลดมีแต่ตรง
อ๋อเอาตรงๆเลย หรือว่า6เป็น9จั่งซี้
เอ้าคือว่าสิเขียน79คือเปลี่ยน76สองเที่ยสิบ่ออกซะบ่เนาะ
เป็นได้ นั่นบ่แม่นออกอีหลี
อืม
มากราบเพิ่นเลยติ
จ้ะ
ปู่อยู่นี่เพิ่นมาจับมือเขียนตัวนี้
นั่นแหล้วเบิ่งดู
76 สองเทื่อ
กราบไหว้เพิ่น
เอาโลด
อีหลีเด้อครับ
ครับ
เอาคนนอนนาจับให้เบิ่งเลย
เอาฟังเราฝันต่อ
นะจ้ะ หนูก็กราบก็ไหว้เพิ่น ว่าอยากมาบอกอิหยังก็มาบอกในฝัน
ครับ
นั่นล่ะจ้ะ
เพิ่งนอนเมื่อคืนนี่เป็นคืนแรกบ่อยู่นี่
คืนที่สองจ้ะ
คืนที่สอง
คืนแรกก็กราบก็ไหว้เพิ่นก็บ่มีหยังบัดนี้เพิ่นก็มาเข้าคืนที่สอง
ครับ
คืนที่สองนี่มาหาเลย
หนูก็บ่รู้คือกันเดะว่าได้เป็นภูมิอยู่บ้านบ่แต่ว่าหนูก็ได้กราบได้ไหว้เพิ่นอยู่
ครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าคักอยู่ในภูมิอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
สิซูมกล้องใส่เอาดอก
จับไว้ตรงๆแล้ว
เอานี่เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับแนวทางตัวเลขคนนอนนานี่แม่นแม่นคักอีหลีนะครับ
นี่นะ
บ่ต้องได้ไปเอาไกลดอกแนวทางตัวเลข
คนนอนนานี่เคยถือเลขจนลืมเด้อ
เขียนตรง ขนาดเขียนก็ยังได้ย้ำให้พร้อม
ขนาดเขียนว่าสิเขียน79ยังได้ย้ำเป็น76เบิ่งดู ปูมาจับมือ บ่ต้องไปตื้มบ่ต้องไปเปลี่ยนสิว่าอะไรบุเอาขออนุญาตเปลี่ยนเด้อปูเด้อนะครับ
เนี่ย
เอา3ตัวตรงคือ342แล้วก็มา ขึ้นต่อมามาฝันอยู่บ้านแอดกาพารวยนี่บอกตัวเดียวโคโลพี่น้อง76ก็เลยดื้อปีนให้ซื้อดอก79นั่น แต่ว่ามันสิแม่น76กันล่ะ
โอ้ มาปีนให้
แม่นครับ
แอดมินปิ่นทองให้
ปีนท้องให้ซื่อๆปีนหกเป็นเก้า แต่ว่าสำหรับฝันอยู่ทางอยู่บ้าน ได้342ขยายออกมาก็คือ34 32 42ตัวเน้นก็คือ34กับ42เนาะแม่นบ่
จ้า
ครับ บาทนี้สองตัวนะครับฝันอยู่บ้านแอดกาพารวยนี่ได้76ตัวเดียวโคโลพี่น้อง ว้าเป็นตะคืออยู่ดอก บ่น่าพลาด สิบ่เอาอยู่บ่
บัดนี้ถามความรู้สึกของคนนอนนา
ครับ
ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเฮามักตัวใด คนนอนนามัก
ทั้งเบิดบ่จ้า
ฮะ
ทั้งเบิดบ่จ้า
แม่นมักตัวใดครับเลขที่เขียนออกมา
มักคู่ใดมัก
มัก
มัก
ที่สุด
คู่ใดที่สุดจ้ะ
คู่ใด
มักคู่ใดที่สุด
ครับ
ครับ
น่าจะมัก76จ้ะ แต่ว่าในความฝันที่หนูฝันเห็นนั่นเพิ่นจุดธูปน่ะ
76
มัก34กับ42
อืม
มัก 34กับ42คันที่จุดธูปจังซี้
จ้ะ จ้ะ
แต่คันอันมักอีหลีคือ76
จ้ะ
ที่ปู่มาบอก
จ้ะ
ที่ปู่เพิ่นเลื่อยเข้ามาติ
ครับคร
ขอบคุณหลายๆเด้อคนนัอนนาที่มาให้แนวทางมื้อนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณ
บ
มันมานจ้า
ครับ
ครับ
จ้ะ
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC คือกันเด้อครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับ